ครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของเซียนนาดีสุขุสุคนนะครับ ครับ ครับรอบนี้ก็มาวิเคราะห์ตัวเลขก่อนนะครับบ่แม่น บ่แม่นลงตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮา เอาไปลงทุนนะครับอันนี้เป็นแค่วิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ รอบวันจันทร์ที่สิบสี่นะครับ วันจันทร์ที่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ครับตัวเลขของเซียนนาดีนะครับก็มีอยู่ สามสูตรนะครับที่คัดมาร่วมใส่กันแล้วนะครับ แต่ยังบ่ทันได้คัดเป็นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้คัดเป็นตัวเด่นนะครับให้เบิ่ง ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเอาไป วิเคราะห์เบิ่งซอยเซียนนาดีนำนะครับเพราะว่า รอบที่แล้วมันก็มันก็หลุดไปนะครับสูตรเลขวิ่งเลข จับคู่ก็หลุดนะครับแต่ว่ามันไปเข้าสูตรสองนะครับที่เซียนนาดีได้โซ่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งแต่คลิปแรกนะครับ ครับรอบนี้ก็มีอยู่สูตรเต็มสามสูตรนะสามสูตรเด้อครับเด้อ สามสูตรนะครับ สูตรได้มาแรงนะครับเซียนนาดีสิ บรรยายสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ ครับสูตรที่หนึ่งนะครับก็มีสามเจ็ดนะครับสามแปดสามเก้าเด้อพี่น้องครับ สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ ตัวเลขนะครับตัวเลขสูตรที่หนึ่ง เดินดีมาตลอดคือกันนะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็มีเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ เก้าเก้านะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับ ครับเพราะว่าหวยลาวรอบที่แล้วนะครับออก หวยลาวรอบที่แล้วออก <coughs> เก้าเก้าแปดนะครับรอบที่แล้ว เก้าเก้าแปดนะครับ ครับเก้าเก้าแปดเอา ครับ รอบที่แล้วออกเก้าเก้าแปดเจ็ดหนึ่งห้านะครับ เจ็ด หนึ่ง ห้าครับ ครับส่วนเลขล่างก็ออกแปดเจ็ดได้พี่น้องครับ แปดเจ็ด ครับของรอบที่แล้วนะครับ ครับรอบนี้ก็ มาวิเคราะห์นำกันนะครับพี่น้องเซียนนาดีสิพาพี่น้องวิเคราะห์ตัวเลขลาวพัฒนาไปนำกันนะครับสูตรสองนะครับ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับ นี่คือสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนี่ครับที่มันมาเข้ามาอยู่ตลอดนะครับ เข้ามาอยู่ตลอด งวดที่แล้วนะครับก็เข้าสูตรนี้นะครับ เข้าสูตรสองนะครับเดี๋ยวเซียนนาดีเสียมาให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ นี่ครับรอบที่แล้วนะครับของ เอาคือมั่วแต่บัดนี้ ครับของรอบที่แล้วนะครับ สูตรสองครับเซียนนาดี เอาลงให้พี่น้องเฮาตาสี่หนึ่งกับสี่สองนะครับแต่ว่าหาหนึ่งบ่ได้จับมันมาเข้าสูตรที่สองนะครับ ถ้าเอาสูตรที่สองมาลงเบิดเลยก็จะมีอยู่แค่หกตัวนี่นะครับ ก็จะเข้าตัวนี้นะครับแต่ว่าออกตัวกลับครับ มันมีอยู่สี่สูตรนะครับรอบที่แล้วเพราะว่าตัวเลขมันแต่ละมื้อแต่ละวันมันออกเฮ็ดออกมามันสิบ่ มันสิ อันนี้รอบนี้เฮ็ดออกมาแล้วร่วมกันแล้วมันได้สามสูตรนะครับรอบที่แล้วได้สี่ ก็ถือว่าเฮ็ดยากอยู่ครับรอบที่แล้ว ก็มั่นใจว่าเลขสิมา เอ่อสี่กับสองก็ยังบ่มานะครับเพราะว่ารอบที่แล้วตัวเลขงามๆพี่น้อง ยังบ่มาให้อยู่ ครับรอบนี้ก็ สิอยู่ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผลหวยลาวออกรอบรอบที่แล้วเด้อครับเด้อนี่ ผลหวยลาวออกรอบที่แล้วนะครับ <coughs> ครับส่วนสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามก็มีสองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับ สามห้าสามหกสามเจ็ดนะครับ อ๋อบ่แม่นสามเจ็ดไอ้ห้าเจ็ดนะครับขอโทษขออภัยครับ สามห้าสามหกห้าเจ็ดนะครับ อยู่ลักษณะนี้นะครับมีอยู่สามสูตรนะครับพี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้เบิ่งก็ได้เด้อพี่น้อง เอาไว้ถ้าเบิ่ง ว่ามันสิมาเข้าของเซียนนาดีบ่รอบสิมานี่นะครับ เซียนนาดีสิจับคู่ให้พี่น้องเฮาถืกบ่นะครับรอบสิมาเฮาก็เบิ่งวิเคราะห์ไปซอยๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับสำหรับตัวเลขรอบนี้ก็ เซียนนาดีก็คิดว่าตัวเลขมันสิมามาสูงนะครับ สิมาสูงแล้วก็ ตัวเลขสิอยู่สูงอยู่ครับรอบนี้ ครับก็ มีอยู่สามสูตรเท่านี้นะครับที่โชว์ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งแล้วก็เป็นน้ำจิ้มไปซะก่อนนะครับเพราะมัน เหลือเวลาอีกอยู่หลายมื้อเด้อพี่น้องครับ มันเหลือเวลาอีกอยู่หลายมื้อนะครับบ่ว่า เลขมันสิออกนี่มัน ก็วันจันทร์เนาะครับเนาะมันออกวันจันทร์นะครับ ครับนี่แหละก็สิอยากเอามาวิเคราะห์สู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ เพราะว่าตัวเลข มันมีโอกาสเข้าโอกาสหลุดเท่าๆกันนะครับบ่แม่นว่าสิโอกาสเข้าหลาย ครับ ก็เลยมาอยากวิเคราะห์ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งไปซะก่อนบ่แม่นว่าสิลง ให้พี่ให้น้องเฮาแบบด่วนๆก็บ่ เซียนนาดีก็ขอเวลานะครับให้เซียนนาดีมั่นใจคักๆจั่งค่อยสิจับคู่ แต่ว่าตัวเลขอยู่ในนี้นะครับบ่มีเอาตัวอื่นมา มาแจมอีกเด้อครับเด้อตัวเลขสิบ่มีเอาตัวอื่นมาแจมอีกนะครับสิมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ ประมาณสิบแปดคู่นะครับตัวเลข เลขสิบแปดคู่นะครับสูตรสูตรละหกคู่นะครับ สาม หก สิบแปด สิบแปดคู่ครับ ส่วนเลขวิ่งนะสิมาตัวใดนะครับเซียนนาดีก็จังว่าจี วิเคราะห์นี่ละอยากวิเคราะห์เลขวิ่งนี่ละบ่ให้มันพลาดนะครับ คันเลขวิ่งเขาจับหน่วยหลักวิ่งได้ก็คืออยู่ในนี้เลยนะครับตัวเลขมันสิมาตัวรอบสิมานี่ ของวันจันทร์นะครับ ลาววันจันทร์ครับ ครับรอบนี้ก็ ให้พี่ให้น้องเข้าเบิ้งไว้นะครับ พี่น้องเข้าก็แคปหน้าจอไว้อีกก็ได้เด้อพี่น้องครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อ ครับ ครับมีสูตรหนึ่งนะครับสูตรสองสูตรสามนะครับ สูตรที่มันเดินดีนะครับจะเป็นสูตรนี้เด้อพี่น้องสูตรเดินดี สูตรเดินดีนะครับ สูตรเดินดีนะครับ ครับ สูตรที่สองนะครับสูตรเดินดีนะครับ ที่มีหลัก เก้านะครับเป็นหลักสิบแล้วก็ศูนย์เป็นหลักสิบนะครับสูตรที่สองนะครับ แล้วก็สูตรที่หนึ่งกับสามเป็นหลักสิบกับหนึ่งเป็นหลักสิบนะครับสูตรที่สามหนึ่ง สองเป็นหลักสิบกับสามเป็นหลักสิบนะครับ เลขงวดนี้เซียนนาดีก็คิดว่าเลขวิ่งมันต้องมี อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี มักสุดใดนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่า สูตรนี้ละ เอฟ ซี มักหรือว่านักคำนวณนะครับอาจารย์นักคำนวณที่ติดตามเซียนนาดีอยู่ในช่อง YouTube ก็ คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ ก็ เซียนนาดีก็สิตอบคอมเมนต์ให้พี่ให้น้องเฮาสุขุสุคนนะครับ ครับรอบนี้ก็มีไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ เอาไว้มือวันประมาณ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เซียนนาดียังค่อยสิจับคู่ให้พี่ให้น้องขอเวลาวิเคราะห์ตัวเลข หาตัวเด่นๆมา ลงให้พี่ให้น้องเฮาก่อนครับอยู่ในนี้ล่ะตัวเด่นเซียนนาดีสิคัดออกนะครับ เหลือจากตัวคัดแล้วเซียเซียนนาดีก็สิบรรยายสู่พี่สู่น้องมาฟังว่ามันเหลือตัวใดนะครับ ครับครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับอันนี้ก็โซ่ให้พี่น้องเฮา แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งไปนำกันเฮ็ดการบ้านไปนำกันนะครับครับสวัสดีครับ